สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ เด็กชายเต้ย วันนี้เรามาอยู่ในคอนเทนต์ สายเกือบฟรีฟาร์ม เงิน M ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาไปฟาร์ม ที่ที่ผมเคยพาไปเนาะก็คือตัวเห็ดพิษครับผม วันนี้เราจะลองใช้ อ่า เขาเรียกอะไร การฟาร์ม ยาฟ้าของแบบยุค สองพันยี่สิบสี่ ผสมกับไปฟาร์มที่ตัวเห็ดพิษ ดูซิว่ามันจะ work ไหม มันจะไปได้เท่าไหร่ บวกกับการ์ดที่ drop อ่าตัวของ อ่า red red herb ด้วย ซึ่งตอนนี้ red herb มันแพงมากเลยครับ ก็เลยเออ มันอาจจะ ได้ยอดที่น่าพอใจ กว่าที่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูที่ชุดก่อนที่ผมจะใส่ วันนี้ผมก็ยังใส่หน้ากากกันตาบอดเหมือนเดิม แล้วก็ผม ผมน่าจะพูดไปแล้วว่าผมมีเสื้อมังกร เอส พี มาใหม่ ซึ่งถ้าเพื่อนๆ ทำดีๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่เสื้อแบบกิ๊กก๊อกแบบผมก็ได้ แต่ว่าวันนี้คือผมเอาความสะดวกง่าย แล้วก็ การ์ดตัวการ์ดของตะเกียงอันใหม่อ่ะผมใส่การ์ดเป็นตัวนี้ เพื่อที่ให้ มีโอกาสเวลาตีมอนธาตุพืช มอนพืช เผาพืชอ่ะ drop อ่า red herb white herb แล้วก็ yellow herb ซึ่งผมว่ามันก็น่าสนใจครับ อันนี้คืออย่างที่ผมชอบใช้เลยนะ World Moving Ticket แล้วก็วาร์ปไป map ที่เป็นเห็ดพิษ ถ้าเพื่อนๆเราไปขยายดูนะว่าผมมา map ไหน อืม ที่นี่ ผมต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยนะ จริงๆแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น อ่า ตัวของ เอส ซี มา ไม่งั้นก็เป็นกิโยมาเนาะ บางทีก็เป็นของคลาสหนึ่งมาก็ได้ ไอ้คลาสสองอะ ตัวคลาสสองที่เป็น อ่า ตัวโลกอะมาอะไรเงี้ยกันครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเห็น คนที่เขามา มา skill แบบแบบผมอย่างเงี้ย ซึ่งไม่มีอาชีพที่ไม่มีไอเนี่ย ตัวของ อ่า ขโมยหรือ steal อะครับ แต่ว่า คือจริงๆแล้วอ่ะมันผมว่าต่อให้มา steal นะ ผมเคยผมทำให้ดูในคลิปคลิปนู้นเนาะ ตัว steal มันก็ได้ยอดไม่เยอะเท่าไหร่เหมือนกัน เพราะว่าตัวที่ drop ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผงเห็ดพิษมันอะไรสักอย่างหนึ่ง spore spore potion อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ชื่อไม่ได้นะ แต่ว่าตัวนั้นมันขายได้ไม่ยอดยอดยอดไม่ค่อยดี ถ้าจะฟาร์มจำนวนยอดอ่ะ ผมว่าไปฟาร์มขยะแพงๆ อย่างเช่นตัวเคดีกว่า อาจจะยังมีสิทธิ์ลุ้นถึงห้าแสน ต่อต่อหนึ่งเร่งนะ หรือไม่งั้นก็ไปอย่างที่ผมเคยพาไปก็คือไม้รูน อาจจะพุ่งไปถึง หกแสนได้ แค่แค่แค่ว่าช่วงนี้ตัวของอ่าของ Regen เอช พี อ่ะผมผมยังหาที่มันจะพอ Regen เอช พี ตลอดเวลาไม่ได้อะยังไงคือถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆเล่นตอนนี้ค่อนของค่อนข้างแพงถ้าจะใช้ Excelion Suit อะครับ มันก็ผมก็เลยยังไม่แนะนำแล้วก็ยังไม่อยากทำให้เพื่อนๆแบบทำของตาม เพราะว่า เอ่อก็ ดูทรงแล้วถ้ามันถ้ามันถ้ามันได้ยอดดีกว่าก็จะเขาเรียกยังไง ก็จะมีเพื่อนๆอยากจะ เอ่อ เขาเรียกอะไร อ่าลองจัด จัดเซตจัดเซตตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมผมผมกลัวว่าเดี๋ยวพอเพื่อนๆไปจริงๆแล้วมันจะไม่คุ้มหรือแบบว่าช่วงเวลาที่เพื่อนที่เพื่อนเล่นนะ มันจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คนเล่นคนอื่นเยอะอะไรเงี้ยครับ มันจะทำให้ยอดเราไม่ได้ แต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นสายนี้ที่ผมกำลังทำเนี่ย ก็คือสายตัวของ mechanic เนี่ย คือผมตั้งใจไว้ว่าปลายทางมันจะไปอยู่ บาโฟเนาะซึ่งบาโฟเนี่ยตัวบาโฟเนี่ยมันจะมีมอนตัวหนึ่งครับที่เป็นธาตุพืช ที่เป็นเผ่าพืช น่าจะเผ่านะ ผมเรียกไม่ไม่ผิดเนาะ ก็คืออ่าเป็นว่ามันมีเผ่าพืช เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยคิดว่า เออ ผมทำตะเกียงแดงมา แล้วก็หาบิวที่จะใช้ได้ตะเกียงแดงข้างนึง จริงๆแล้วมันก็จะมีอาชีพที่ผมมองไว้ก็มี เอส ซี กับตัว Mechanic ซึ่งตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ว่า ราคากรีดมันจะลงไหม เพราะว่าถ้าผมเล่น เอส ซี เนี่ยกรีดมันจะต้องซื้อไง แล้วคราวนี้ถ้าเพื่อนไปซื้อตามมันจะเป็นแบบ ยอดราคาที่สูง แต่ถ้าเป็นตัว Mechanic เนี่ยผมซื้อแค่คอร์สหลัง ก็น่าจะไปได้แล้ว กับทำของอีกนิดหน่อย ซึ่งไม่ไม่แพงครับ ก็เลยคิดอยู่ชั่งใจอยู่ แต่ว่าก็ ยังเรายังผมยังเหลือ ยังเหลือคอนเทนต์ที่จะเป็นสายเกือบฟรีตัวนี้ที่ยังจนกว่าผมจะไปอัพเวลเป็นร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังเหลือสักประมาณสองสามคลิปสำหรับ สายฟรีที่จะพอฟาร์มได้สักประมาณ งบ งบเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เพิ่มหลังจากนี้แล้ว ยังพอได้อีกสองสามที่ อ่าให้เพื่อนๆได้ฟาร์มเริ่มต้นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง มัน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 อาจจะ ไม่ได้ยอดสูงเท่าไหร่ ซึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่เรา <laughs> สิ่งที่เพื่อนๆน่าจะต้องยอมรับกันได้ครับ ว่าเราไม่ได้ลงทุนกับมันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นแล้วการได้ต่อรอบเนี่ยมันก็ได้อาจจะได้น้อยกว่า ซึ่ง มันมันน้อยมากขนาดนั้นไหมจริงๆมันก็เป็นส่วนที่เริ่มต้นได้ดีนะครับ เพื่อนๆที่มาใหม่ก็อาจจะยังไม่อยากจะลงทุนเยอะอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ค่อยเก็บหอมรอมริบไปทีละนิด แล้วก็ ค่อยๆขยับของขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ของตามคนอื่นก็ได้ เราใช้ของตาม ตามที่ patch ตามหลัง patch สัก patch หนึ่งก็ได้ ผมว่ามันมัน มันยังใช้ได้นะ ถ้าราคามัน ถูกกว่ากันเยอะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจบ หลังจบสายสายเกือบฟรีเนี่ย ผมก็จะขยับไปอีก step หนึ่งประมาณใช้ประมาณสักพยายามตั้งงบไว้ไม่ให้เกินประมาณ ห้าสิบ เอ็ม หรือ สี่สิบ เอ็ม ประมาณนี้ คิดแต่คิดว่า ถ้าใช้จริงๆ น่าจะไม่ถึง ยี่สิบสามสิบ เอ็ม ด้วยซ้ำก็เลยคิดว่าเออให้เพื่อนๆพอตามกันไปได้ แต่ว่า ต้องยอมรับนะว่าผมอ่ะ จะเลือกเล่นอาชีพที่อาจจะเป็น ซี เอ็ม ก็คือมีกรีดอยู่แล้ว เพื่อนๆอาจจะเล่นตาม ก็อาจจะต้องใช้กรีดซึ่งกรีดมันก็จำนวนแพงเยอะ จำนวนราคามันสูงอะ่ะ แต่ผมก็เห็นนะว่าช่วงนี้ ราคากรีดบางชิ้น ถ้าเป็นคอร์สจะเหลือประมาณ สามสิบ กว่า M มันก็พอไปได้นะครับ ถ้าบางอาชีพเพื่อนๆใช้ของฟรีแล้วแบบ skill ได้ แต่จริงๆแล้วผมก็มีอาชีพอีก สองสาม อาชีพที่อยากเล่นเหมือนกัน แต่ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าอะไรยังไง แต่ว่าที่นี่เนี่ย ต้องยอมรับเลยว่า <laughs> เห็ดไม่ drop เลย เห็ดเห็ดไม่ค่อย drop ไม่ค่อย drop ยาฟ้าเท่าไหร่ คือ อ่าตัวของตัวของไอเห็ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีโอกาส drop น้อยมาก น้อยน้อยมาก น้อยมากกว่า น่าจะเท่าๆกับ ไอตัว Dark Pingula เลย คิดว่านะผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็คือตัวเห็ดเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะ เยอะ กว่าพิงกูล่าเยอะ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติเพื่อนๆเนี่ย ใส่ทั้งหมวกนะ ใส่ทั้งหมวก ตัวนี้ผมเพิ่งเวลร้อยสามสิบกว่า มันใส่หมวกไม่ได้อยู่แล้ว หมวกตัวไอ้ supply box อะ หมวก supply box เวลร้อยห้าสิบเนาะ แล้วก็ใส่ทั้ง ตัวของ อ่ากัตตะเกียงแดงอะครับ ผมว่าก็ยอดก็จะขึ้นมาหน่อย แต่พูดพูดเลยครับว่าไม่คุ้มกับการเข้าไปฟาร์มใน map map ในบาอ่าดันบาโฟ อ่า อ่า Illusion บาโฟเมดนะครับ หรือว่า อ่าเหมืองสาม แมกมาสามเอ้ย เหมืองหรือดันเหมืองอ่ะแล้วน่าจะดันเหมืองสามถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมืองสามใช่แมกมาสาม แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะมีที่อื่นๆอีกเยอะ แต่ว่ายัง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 ไม่ได้ศึกษาว่ามันไปได้จะต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันมีที่ให้เราฟาร์มเยอะ ผมก็เลยคิดว่าเออการที่ทำให้เพื่อนๆดูหลายๆ map เนี่ย อย่างน้อยอ่ะเพื่อนๆอาจจะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างจาก จาก จากจากปกติอะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเพื่อนๆจะได้รู้ต่อให้มันไม่ดีอะผมมาทำให้ดูก็จะอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าเออมันไม่น่ามา แต่ว่ามัน ผมว่าจริงๆแล้วผมว่ามันก็มีคนที่มานะเขาก็น่าจะ อ่าพอใจกับสิ่งตรงนี้ คือบางคนเขาอาจจะดูซีรีส์ไปด้วยเล่นไปด้วยแบบเออหาเงินค่อยๆไปอะไรเงี้ยมันก็มีครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้เป็นสายฟรีจ๋าขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้เป็นสายลงทุนหนักขนาดนั้น อ่าตัวผมเป็นคนหาเงินจากเกม เหมือนกัน แต่ รูปแบบของผมที่ผมอยากจะนำเสนอ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ไม่รู้สิผมผ่านจุดนั้นมามั้งผ่านจุดที่ เราค่อยๆหาเงินมาเติมตรงนี้ตรงนั้น แล้วก็ซื้อของที่มาเลยหลัง แล้วบังเอิญว่าก็ไปซื้อของในช่วงเวลาที่ถูกต้องอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรา ซื้อได้หลายๆอย่างในเซิร์ฟเก่า ซึ่งตอนแต่ก่อนนะอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนก่อนๆว่าผมมาจาก เซิร์ฟทออะไรเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างมีกำไรมาจากตรงนั้นเยอะอยู่ การที่มาเริ่ม Chaos เนี่ยก็ เตรียมตัวมาพร้อมในกิจนี้ต้องพูดอย่างนี้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะ อ่าไปได้ไกลกว่าคนที่เพิ่งมาเริ่มประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าผมผมยังต้องเรียนรู้เรื่องพวกแบบว่า อ่าสังคมในเซิร์ฟนี้ เพราะว่าคนมันเยอะขึ้นมันเกี่ยวกับ map ที่ฟาร์มอย่างเช่นอ่ะ อ่า หลายๆที่ฟาร์มที่ตอนนี้มันถูกลืมไปเนาะแล้วถ้าเกิดว่ามี มีคนเข้าไปเพิ่มมันจะทำให้ตัวของการล่ามอนน่ะมัน อ่าเพิ่มระดับหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเพื่อนๆพอติดตาม สายพวกแบบสตรีมเมอร์สายแบบ สายฟาร์มเนาะเราจะเห็นว่ามันมีดันของธนาทอสดันหนึ่ง ชั้นหนึ่งที่ทำเงินได้ดี ถ้าเป็นในเซิร์ฟเก่าผมมันไม่ค่อยมีคนไปฟาร์มเท่าไหร่ เซิร์ฟทอแต่ถ้าเป็น Chaos เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีทุกเวลาไหม เพราะว่าผมไม่เคยขึ้นไปเลย แต่ว่าอนาคตมันจะกลายเป็นดันส่วนตัวมั้งครับ เห็นคนคนอื่นเขาพูดกัน ผมก็พยายามติดตามแล้วก็ พยายามอัปเดตข่าวอยู่ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้ว ผมคิดว่าปลายทางผมอีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นที่ตรงนั้น แต่ว่าก็ยังยังดูดูอยู่ว่า เออมันมันจะมันมันจะต้องทำยังไงอะไรยังไง มันมีหลายที่ครับ ทั้งแลบแลบสามก็ได้แลบห้าก็ได้ แต่เพื่อนๆทุกที่ทุกที่มันก็คือยิ่งที่เราได้เงินเยอะขึ้น เราก็ยังต้องเราก็ต้องใช้ อ่าอุปกรณ์มากขึ้น ใช้อืม ความชำนาญมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเอาเป็นว่า ไอสายฟรีที่ผมทำตอนนี้เนี่ย คือ จุดเริ่มต้นแล้วกัน ก็เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่อยากลงเงินก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ค่อยๆฟาร์มไป แล้วถ้าคุณถูกใจคุณค่อยอัพของ คุณชอบอาชีพนี้คุณค่อยอัพของ หรือคุณ เออเห็นผมเล่นแล้วเอ้ยไม่ work กว่าตัวเนี้ย คุณก็ เอ่อเอาเขาเรียกอะไรเอาเป็นเยี่ยงก็ได้ว่าไม่ควรทำตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าจริงๆแล้ว ผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้ฟาร์มอย่างนี้ทุก ทุกๆกรรมฟาร์มให้เพื่อนๆดู เพราะว่าแต่ว่า ทุกๆทุกๆทางที่ผมพาไปเนี่ย ผมก็แค่อยากทำไว้ว่ามันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นแนวทางที่ทำได้เหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะไม่ถูกใจเพื่อนบางคนสักเท่าไหร่ แต่ก็ ผมก็พยายามแล้วล่ะ <laughs> เอาเป็นว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะ ได้รายได้ไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับผมได้รายได้ไม่น่าเกลียดเลย แต่ว่า มันไม่ได้มันมันไม่ได้แบบเหมือนบาบาโฟอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหมือนไม่เหมือนอ่า Illusion บาโฟไม่เหมือน อ่าตัวของเหมืองที่ได้เป็น เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม ไม่เหมือนแลบที่ได้ เจ็ด แปด เอ็ม อะไรเงี้ย ไม่ขนาดนั้น คือ อ่า ก็ เป็นที่ที่น่าสนใจดี ส่วนของที่น่าสนใจที่เนี่ยครับ จริงๆแล้วมันมีหลายอย่างทั้ง Blue Herb แล้วก็ตัวของยาฟ้า อ่าตัวของเอ่อ หมวกขายได้ห้าร้อยแล้วก็เห็ดเห็ดมันก็ขายได้แพงจริงแล้ว ผมจำไม่ผิดนะน่าจะเจ็ด เจ็ดร้อยหรือเปล่าเจ็ดร้อยแปดร้อยครับ ถ้าไปขายที่กิฟนะ คือมันก็ดีครับ แต่ว่า ต้องยอมรับว่าตัวเลเวลมันต่ำมากครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นไปได้อะ อาจจะต้องเอาตัวที่มันเป็นคลาสหนึ่งมามาคลาสหนึ่งคลาสสองอะไรอย่างเงี้ยครับมาฟาร์มอาจจะได้ยอดที่ดีกว่านี้ หรือ อาจจะไม่แตกต่างกันมากหรอก ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมยังไม่เคยมาฟาร์ม แต่ว่า ก็ ก็น่าสนใจถ้าเกิดมีโอกาสผมอาจจะมาทำให้อีกก็ได้ตรงจุดนั้น ผมก็ไม่มั่นใจว่าที่นี่มัน มัน มันจะเขาเรียกอะไร มันจะน่าทำอยู่ไหม เพราะว่าผมทำมาสองคลิปแล้วที่เนี้ย อืม ส่วน การทำที่นี่ก็ไม่มีอะไรเลยครับ แค่เราต้อง เลี้ยงเลือด กับเลี้ยงมานา ซึ่งการที่มีผมผมมีเสื้อมังกร เอส พี อะครับ ตัวมานามันก็ไม่มีวันหมดอะครับ น้อยมากเลยคือมอนที่เนี่ย ดอกเดียวตายแล้ว อ่า ผมก็จัดการได้หมดเลย เนี่ยครับ เห็นไหมผม drop White Red Herb มาตั้ง ยี่สิบเอ็ด อัน ส่วนยาฟ้ามากี่อัน หก อันหรือเปล่า หก อัน คือยอดเนี่ย ถ้าให้เทียบตอนนี้นะครับ กับอาคลิปก่อนที่ผมเคยทำนะ ยอดของยาฟ้าเพิ่มขึ้นเท่าตัวหนึ่ง แล้วก็มี Red Herb เข้ามา ยี่สิบเอ็ด ใบ แต่ว่ายอดของเห็ดพิษได้ต่ำมากเลยครับ ได้ต่ำมาก แปลว่าอะไร แปลว่าถ้า เราเป็น อ่า Shadow Chatter หรือกิโย แล้วเพื่อนๆ ใช้เซตนี้ ใกล้เคียงกัน จบบอลได้เร็วประมาณนี้ บวก steel ไปด้วย ได้นิดหน่อย เพื่อนๆก็จะจะได้ตัวของ ผงเห็ดเนี่ยมากขึ้น มากขึ้นจนมันอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้สักประมาณ สี่แสน ห้าแสน ผมไม่แน่ใจว่ามันเวอร์เกินไปไหม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้ คือ คิดว่าไม่น่าต่างครับ ไม่น่าต่างจากที่ผมคาดการไว้ หรือถ้าดวงเพื่อนดีเพื่อนอาจจะ ได้มากกว่านั้นขึ้นอยู่กับตัวของ เอ่อ ยาฟ้า กับ red red herb ด้วย ผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่นี่คือผมขายหมดเลย เลือกอันที่ราคาค่อนข้างแพง คือมันอาจจะไม่ได้ยอดเท่าผมหรอก แต่ก็คือมันจะได้อยู่ประมาณเท่านี้แหละ อยู่ประมาณไล่เลี่ยกัน อืม ผมอาจจะพูด ผิดไปหน่อย อยู่ไล่เลี่ยกัน ไม่ได้ต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ มันก็ค่อนข้างที่จะ อเนกประสงค์เหมือนกันนะตัวของการ์ดใบนี้ คือถ้าเพื่อนๆตีธาตุพืช มันก็ มีผลซึ่ง อนาคตเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อนาคตหรอก คือเวลสูงๆไปเนี่ย มันจะมีธาตุพืชอีกอยู่สอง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 สามที่ ซึ่งทั้งสองสามที่เนี่ย ที่หนึ่งการ์ดแพง ที่หนึ่ง ขยะ ค่อนข้างได้ราคาดี ซึ่งถ้าเดี๋ยวผมมีโอกาสหรือมีเวลาเนี่ย ผมจะทำตัวของการ์ดแพงให้ ส่วนไอ ตัวของขยะแพงเนี่ย หรือขยะที่เขาไปฟังกันเนี่ย ก็คือบาโฟ แต่ว่าตอนนี้บาโฟมันเหมือน บราซิลอะ <laughs> มันค่อนข้างแบบจะต้องใช้เวลาจำเพาะเจาะจงลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องเลือกเวลาลงดีๆอะไรเงี้ย ก็เลยยังยังยังไม่ได้มีโอกาสทำ บวกกับตัวละครผมเนี่ย ยังตัดสินใจยังไม่ได้เลยว่า จะเอาตัวไหน เพราะว่ามันมันมีใบจัมป์เวลเก้าสิบแค่ใบเดียวไง เอ่อเวลร้อยเก้าสิบแค่ชุดเดียว ก็เลยคิดอยู่ว่า จะ เอส ซี หรือ เอ็ม ซี ดี เอ่อในงบที่ไม่ได้เสียหลายมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแนะนำได้นะ ผมรบกวนแนะนำผมที เพราะว่าตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ เพราะว่า เอส ซี เนี่ยผมไม่ค่อยถนัด แต่ก็คือมันมีกรีดไง ก็เลยน่าสนใจดี แต่ว่าตัว เอ็ม ซี เนี่ยมันกำลังจะถูกบัฟไง ซึ่ง Fatal Maintenance มันเนี่ยจะแรงขึ้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะแรงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือเท่าตัวหนึ่งนี่แหละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่ง ครึ่งหนึ่งหรือเท่าตัวหนึ่งนี่แหละประมาณนั้นครับ ก็เลยคิดว่า เออ ตัว เอส ซี มันจะไปจบที่เหมืองสามได้ อย่างที่ผมเคยลองเกริ่นๆให้ดู แต่ตัว เอ็ม ซี ผมไม่มั่นใจว่ามันไปถึงเหมืองสามได้ไหม เพราะว่าผมอะอยากจบที่เหมืองสาม มันจะได้เขาเรียกยังไง มันจะได้ยอดที่ผม เป้าหมายที่ผมตั้งตั้งไว้อะครับ ประมาณนั้น อืม ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมกำลังไล่ขายของทีละชิ้น มันอาจจะดูนานไปหน่อย ผมก็เลย คุยเรื่องอื่นๆแทรกไป อ่า ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสรุปยอดทั้งหมดนะ ให้เพื่อนๆได้ดูเลย ก็คือขายกันสดๆ แล้วก็สรุปยอดไปเลยทีเดียว ขยะเนี่ยผม อ่า ไม่ได้ขายโอลินะ คิดว่าจะเก็บเอาไว้ทำอย่างอื่น คือจะไปตีของช่วงกิจกรรมตีบวกครับ ก็เลยแบบเก็บไว้ก่อน อย่างอื่นผมน่าจะขายหมดเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อืม ขายหมดจริงๆด้วย ก็จะได้ขยะประมาณหมื่นนึง อันนี้ผมเก็บตังค์ไปแล้ว โอเค ขยะหนึ่งหมื่น กับ เดี๋ยวนะ ผมกำลังหาอยู่ อ่า จดหมาย โอเค กดรับทั้งหมดครับผม <coughs> หนึ่งเร่งครับผม ผมทำได้ประมาณ สามแสนเซนีครับ หนึ่งเร่งนะ ไม่ได้กดกัมไม่ได้กดอะไรเลย อ่า ก็คือได้ยอดไม่ต่างอะไรจากตัวของการ steal ที่นี่เลย แต่เราลองคิดกับกันว่าถ้าตัว steal ใส่ชุดเซตนี้ สองชิ้นนี้ เอ้ย ชิ้นนี้ ชิ้นตัวของตะเกียงแดงกับการ์ดใบนั้น มันจะน่าสนใจขนาดไหนครับ คือผมไม่ได้แนะนำนะว่าถ้าไปทำของสุดแล้วมาฟาร์มที่นี่ดี แต่ผมว่าแค่แค่คิดว่าแค่มีตะเกียงแล้วเพิ่มขึ้นมันน่าจะได้ยอดที่มากกว่านี้สักแสนหนึ่งหรือห้าหมื่นผมว่ามันก็น่าสนใจนะครับ ยังไงวันนี้ผมต้องฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คอนเทนต์หน้าครับผม บ๊ายบาย